ปิงปิงอยากลอง นิทานสำหรับเด็กวัย สองถึงหก ปี สอนให้เด็กกล้าเรียนรู้ ลองผิดลองถูก โดยมีพ่อแม่คอยแนะนำอยู่ใกล้ๆ เด็กบางคนไม่กล้าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพราะกลัวทำผิด กลัวทำไม่สำเร็จ กลัวทำออกมาแล้วไม่ดี จึงหลีกเลี่ยงความผิดพลาดด้วยการไม่ทดลอง หรือลงมือทำอะไรใหม่ๆ พ่อแม่ควรปลูกฝังทัศนคติ ที่ว่าการทำผิดพลาดไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือเรื่องแย่ เพราะความผิดพลาดทำให้เรารู้ว่าจะต้องแก้ไขปรับปรุงตัวอย่างไร ให้ดีขึ้นกว่าเดิม เมื่อลูกมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ จะช่วยผลักดันให้เขากล้าเรียนรู้มากขึ้น